หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนคร เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างใหญ่ มีประชากรค่อนข้างที่จะเยอะ มีบ้านเรือนของชาวบ้านนับพันหลังคาเรือน มันก็เลยทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ มีสถานีอนามัยประจำตำบลตั้งอยู่ มีสถานีอนามัยประจำตำบลตั้งอยู่ ชาวบ้านที่เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ต่างก็พากันเข้าไปใช้บริการ จะได้ไม่ต้องหาเหมารถเข้าไปในอำเภอ บ้านเรือนแต่ละหลังสมัยนั้น ยังไม่ค่อยที่จะมีรถรากันเท่าไหร่นัก บางบ้านก็อาจที่จะมีมอเตอร์ไซค์บ้าง แต่ชาวบ้านก็เลือกที่จะมาใช้บริการที่สถานีอนามัยอยู่ดี มันสะดวกกว่านั่นเอง ถ้าไม่ได้เจ็บป่วยหนักจริงๆดนที่เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ เขาได้เดินทางไปหาทำงานที่ต่างจังหวัด ไม่ค่อยได้กลับบ้านของตัวเองเท่าไหร่นัก ด้วยความที่พ่อแม่ของเขานั้น ได้ตายจากไปหลายปีแล้ว เลยคิดว่าไม่รู้จะกลับไปทำไม หาเที่ยวสาวกลางคืนกับเพื่อนๆดีกว่า จนกระทั่งวันหนึ่ง เขารู้สึกเบื่อๆ ก็เลยได้เดินทางกลับบ้านสักครั้ง อีกอย่างลุงป้าน้าอาได้บอกกับเขานะครับว่า ปวกกินบ้านเองหมดแล้ว ขึ้นมาดูบ้านของตัวเองบ้างเถอะ เขาก็เลยได้ถือโอกาสเดินทางกลับบ้านสักอาทิตย์หนึ่ง เมื่อมาถึงหมู่บ้าน ดนกลับได้ทราบข่าวว่าเพื่อนๆของเขานั้น ต่างพากันกลับมาบ้านอย่างไม่ได้นัดหมายเหมือนกัน ทั้งๆที่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ก็ไม่ได้มีงานบุญอะไรให้ต้องเดินทางกลับมาเลย มันก็เลยได้เป็นโอกาสอันดี ที่จะได้มากินดื่มสังสรรค์กับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอหน้ากันนานแล้ว วันแรกที่ได้กลับมาถึงบ้าน ดนก็ขี่จักรยานห้างๆของตัวเอง ออกสำรวจดูในหมู่บ้านว่า มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไหม ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ เมื่อก่อนอาจจะเป็นถนนดินแดงในบางเส้น แต่ว่าตอนนี้มันได้เปลี่ยนเป็นถนนคอนกรีตหมดแล้ว พอได้เจอหน้าก็จอดรถพูดคุยสอบถาม นัดวันที่จะมาดื่มกันสักหน่อย และเมื่อได้มาเจอหน้ากันกับเพื่อนๆ มันก็ทำให้เขานั้นพากันดีใจไม่ใช่น้อยครับ ไม่ได้เจอหน้ากันนานแล้ว ต่างฝ่ายต่างก็พากันทำแต่งานของตัวเอง เพราะว่าความยากจนนั้นมันได้พรากคน ให้ได้เจอหน้ากันน้อยลงทุกวันทุกวัน หลังจากที่นัดเดินสังสรรค์กันเรียบร้อย ดนก็ปั่นจักรยานกลับบ้านของตัวเองไป พอได้ถึงวันที่นัดหมายกับเพื่อนๆเขาก็แต่งตัวอย่างรอ เขาก็แต่งตัวอย่างรอ ปั่นจักรยานไปที่บ้านเพื่อนที่รับเป็นเจ้าภาพ เขาปั่นไปตามถนนเรื่อยๆครับ จนได้ไปเห็นหน้าสถานีอนามัยประจำตำบล ที่ในตอนเย็นๆแบบนี้ แทบจะไม่เห็นผู้คนใดๆเลยสักคนเดียว มันก็แง่แล้วครับ คงจะถึงเวลาเลิกงานของคุณหมอคุณพยาบาลกันหมดแล้ว มันก็คงจะเหลือแค่ฉุกเฉินจริงๆเท่านั้น ซึ่งก็จะนั่งอยู่ในห้องแอร์ไม่ได้ออกมาเดินเพ่นพ่านหรอก พอเขาได้มาเห็นสถานีอนามัยแบบนี้ ก็อดคิดถึงสมัยเด็กๆที่ดื้อซนจนหัวร้างข้างแตกไม่ได้ เขาเคยได้มาเย็บแผลกับคุณหมอที่อนามัยแห่งนี้ มันเจ็บจนต้องร้องลั่น ชาวบ้านที่มาใช้บริการอยู่ได้ยินเสียงร้อง ต่างก็ได้พากันหัวเราะออกมา อะไรจะเจ็บปวดขนาดนั้น ดนได้แต่ยิ้มหัวเราะให้กับความหลังของตัวเองในตอนที่เป็นวัยเด็ก ก่อนที่จะปั่นจักรยานไปที่บ้านเพื่อนต่อไป คืนนั้นเขากับเพื่อนๆก็พากันกินดื่มอย่างเต็มที่ คุยโม้กันเรื่องต่างๆในอดีต สนุกสนานเฮฮาเป็นอย่างมาก เขาแทบจะกินเบียร์จนเมาหัวราน้ำตั้งแต่สองทุ่มด้วยซ้ำ เพื่อนๆต่างพากันหัวเราะในความคออ่อนของเขานั่นเอง ดนนอนแผ่ลายอยู่บนเสื่อที่เพื่อนเจ้าภาพได้ปูเอาไว้ให้นอน แบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยด้วยซ้ำ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนคออ่อนขนาดนี้ก็จริง แต่ก็เป็นคนที่ฟื้นตัวได้เร็วมากๆ ประมาณตีสาม ดนก็ตื่นขึ้นมาจากความเมา อาจจะหลงเหลือมึนๆบ้าง เขาคิดว่าจะตื่นขึ้นมาดื่มกับเพื่อนๆอีกสักรอบหนึ่ง เพราะเมื่อตอนหัวค่ำนั้น ดื่มไปนิดเดียวก็เมาหนักหัวขนาดนั้นแล้ว ยังดื่มไม่พอเลย แต่พอได้ตื่นขึ้นมาในครั้งนี้ กลับได้เห็นว่าเพื่อนๆของตัวเอง ได้พากันนอนแผ่ราหมดสภาพกันหมดแล้ว โดยอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นๆ ถ้าจะนอนบนเสื่อของเพื่อนตามเดิม ก็กลัวว่าตัวเองนั้นจะหนาวตาย เดี๋ยวเป็นหวัดขึ้นมาจะยุ่งเอา ยิ่งเป็นคนกระหม่อมบางอยู่ เลยได้ลุกไปขึ้นจักรยานที่ได้จอดพิงเสากำแพงบ้านของเพื่อนเอาไว้ ปั่นกลับบ้านของตัวเอง ที่อยู่ห่างออกไปเกือบหนึ่งกิโลเมตร เพราะมันอยู่กันคนละคุ้ม มีเสียงหมาเห่าหอนไล่ตามหลังมาหลายตัว ดนปั่นจักรยานไปตามถนนที่ไร้ซึ่งผู้คน เห็นมีหมานอนอยู่บนถนนสามสี่ตัว ที่ไม่ได้สนใจเขานัก แล้วพอได้เลี้ยวจักรยานเข้าไปในซอยสถานีอนามัย เขากลับได้เห็นว่าสถานีอนามัยในค่ำคืนนี้ เหมือนดูคึกครื้นแบบผิดปกติมากๆยังกับว่ามีงานอะไรสักอย่าง มีแสงไฟเปิดสว่างออกมา มันก็ทำเอาดนแปลกใจไม่ใช่น้อยครับว่า สถานีอนามัยแห่งนี้มีงานอะไร ทั้งๆที่เมื่อตอนเย็นจะได้ปั่นจักรยานผ่านไป ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นะ แทบจะไม่เห็นคนอยู่ด้วยซ้ำ แล้วพอเขาได้ปั่นไปถึงด้านหน้าทางเข้า ก็เลยได้มองเข้าไป เห็นมีผู้คนอยู่เต็มอนามัยไปหมด มีโต๊ะมีเก้าอี้ มีทั้งคนนั่งมีทั้งคนยืน เหมือนกับว่ามีงานบุญอะไรสักอย่าง มันก็เลยทำให้เขานั้น ต้องจอดจักรยานยืนมองดูสักหน่อยว่าเป็นงานอะไรกัน เขาได้ยินเสียงดนตรีเพลงเบาๆ ฟังดูมันก็เหมือนจะเป็นเพลงสนุกสนานไม่ใช่น้อยครับ แล้วในระหว่างที่ได้ยืนมองดูอยู่ด้านหน้านั้น มันก็ได้มีคนกวักมือเรียก เหมือนต้องการจะเชื้อเชิญให้เขาเข้าไปร่วมงานด้วย ดนที่เพิ่งสางเมามาหมาดๆยังคงมีความเปรี้ยวปากอยากจะดื่มอีกสักหน่อย เลยได้ตัดสินใจ เดินเข้าไปในสถานีอนามัยแห่งนั้น ที่มีผู้คนเดินกันอยู่มากมาย พอเท้าของเขาได้เดินเข้าไปเหยียบในสถานีอนามัย มันกลับได้มีความรู้สึกแปลกๆขึ้นมาครับ ขนบนตัวของเขานั้นมันกลับได้ลุกซู่ขึ้นมาซะอย่างนั้น อากาศก็เย็นๆเย็นกว่าตอนที่เขาได้ยืนอยู่หน้าสถานีอนามัยเป็นอย่างมาก แล้วอยู่ดีๆมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาดึงแขนของเขาเข้าไปด้านใน ผู้ชายคนนั้นบอกว่า เราเป็นผู้ชาย ต้องมาสนุกสนานอยู่ด้านหลังสิ ด้านหน้าปล่อยให้คนแก่นั่งไปเถอะมันไม่สนุกหรอก ดนรู้สึกไม่ค่อยอยากจะเดินตามเขาไปเท่าใดนัก ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทั้งๆที่สถานีอนามัยแห่งนี้ มันตั้งอยู่ในหมู่บ้านของเขา ที่เคยได้อาศัยอยู่มาตั้งแต่เด็กๆน่าจะรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาคนที่มาร่วมงานบ้าง แต่นี่กลับไม่รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาใครเลยสักคนเดียว หันไปมองหน้าใครก็ไม่รู้จักเลยสักคน ดีที่ว่าแต่ละคนที่เขาได้เห็นนั้น พากันยิ้มต้อนรับอย่างเป็นมิตร เหมือนกับดีใจมากๆที่มีคนเข้ามาร่วมงานด้วย ผู้ชายคนนั้นดึงแขนของเขาไปแบบไม่ปล่อย จนได้รู้สึกเย็นวาบจับขั้วหัวใจ เพราะมือของผู้ชายคนนั้นมันเย็นมากๆเอาตามตรง ดนไม่เคยได้เห็นสักทีว่างานบุญในหมู่บ้านของเจ้าภาพคนไหน จะมีคนมาร่วมงานได้มากมายสักขนาดนี้ แล้วที่สถานีอนามัยมันเป็นงานอะไร ถึงได้มีคนมาร่วมงานกันมากมาย แทบจะเต็มสถานีอนามัยด้วยซ้ำ ทั้งด้านหน้าด้านหลังมีคนอยู่เต็มไปหมด พอได้เดินไปด้านหลังกลับได้เห็นว่า มันมีเวทีหมอลำซิ่ง ที่หางเครื่องกำลังเต้นโยกย้ายส่ายสะโพกกันไปมา ชายคนเดิม ยื่นเบียร์มาให้เขาขวดหนึ่ง มันเป็นเบียร์ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ครับ ดนที่เป็นคนขี้เกรงใจอยู่แล้ว ก็เลยได้รีบรับมายกดื่มกิน จะได้ไม่เสียมารยาท เพียงแค่ได้ดื่มเข้าไปอึกเดียวเท่านั้น มันก็ทำให้เขามีอาการแอลกอฮอล์ขึ้นกระแสเลือดในทันที มือไม้ออกท่าเต้นรำพร้อมกับคนอื่นๆที่พากันสนุกสนานกันอยู่ แม้ว่าจิตใจของเขาในตอนนั้นไม่อยากที่จะทำแบบนี้เลย เพราะว่ารู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ แม้ว่าแต่ละคนจะพากันออกไม้ออกมือออกท่าเต้นรำอย่างสนุกสนานก็จริง แต่สีหน้าของทุกคนที่ได้สังเกตเห็นนั้น มันกลับเรียบเฉย ยังกับคนไม่มีอารมณ์ร่วมใดๆทั้งสิ้น แม้จะเต้นกันสุดแรงเกิดก็จริง แต่ใบหน้ากลับพากันจ้องมองมาที่ด้านหน้าเวที ดูน้องนางหางเครื่องอยู่แบบนั้นไป ส่วนนักร้องกับหางเครื่องบนเวที ดวงตากลับจับจ้องมองตรงไปข้างหน้าอย่างแข็งๆ คราวนี้นักร้องบนเวทีกลับได้พูดอะไรขึ้นมาว่า ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ ที่ได้เพิ่งเข้ามาสนุกสนานกัน เพียงแค่เขาพูดออกมาแบบนั้น ทุกคนที่มาร่วมงานที่กำลังเต้นออกลีลาอย่างสนุกสนาน กลับได้พากันหันหน้ามามองทางเขาเป็นตาเดียว พร้อมกับยกขวดเหล้าขวดเบียร์ในมือขึ้นมา ยังกับต้องการจะชนแก้วด้วยอะไรแบบนั้น ตนจึงได้แต่ยกขวดเบียร์ในมือขึ้นมาทำท่าจะชนแก้วด้วย พวกเขาเหล่านั้นก็พากันส่งเสียงโห่ร้องขึ้นมาอย่างดีใจ นักร้องบนเวทีก็พูดขึ้นมาอีกครับว่า มาอยู่ด้วยกันเถอะ จะได้สนุกสนานแบบนี้ด้วยกันทุกคืน พอนักร้องคนนั้นได้พูดจบ ทุกคนที่ยืนอยู่ในที่นั้นกลับได้พากันพูดขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียง มาอยู่ด้วยกันเถอะ เราเป็นเพื่อนกันแล้ว เห็นไหม ดื่มเบียร์ด้วยกันอีก มาอยู่ที่นี่หลายคนไม่เหงาอย่างแน่นอน ดนก็ถึงกับงงไปหมดเลยครับว่า พวกเขาเหล่านี้จะชวนเขาไปอยู่ที่ไหนกัน ในระหว่างที่ดนยืนงง ที่ถูกคนเหล่านั้นชักชวนมาอยู่ด้วยกัน มันกลับมีเสียงพูดที่คุ้นเคยดังขึ้นมา หนีไปลูก หนีไป ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของลูกหรอก หนีกลับบ้านของเราไป ดนรีบหันควับไปมองตามเสียงที่ได้ยินนั่น เขากลับได้เห็นชายหญิงยืนอยู่ด้วยกัน น้ำตาของเขามันกลับได้ไหลอาบสองแก้มลงมา เพราะว่าชายหญิงสองคนที่ดนได้เห็นอยู่นั้น มันก็คือพ่อแม่ของเขาที่ได้ตายจากไปหลายปีแล้วนั่นเองครับ ดนคิดถึงพ่อกับแม่ซะเหลือเกิน วันนี้ได้มีโอกาสเจอ น้ำตาของเขาก็เลยได้ไหลอาบแก้มลงมา พ่อแม่ของดนก็เลยได้พูดขึ้นมาอีก ไปสิลูกอย่ามาอยู่ในนี้เลย เข้ามาทางไหนออกไปทางนั้นเร็วๆ ยิ่งพ่อแม่ของดนพูดเท่าไหร่ ผู้คนที่ได้ยืนจ้องมองอยู่นั้น กลับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป จากใบหน้าของคนเรียบเฉยปกติ ไม่มีอารมณ์ร่วมใดๆมันกลับกลายเป็นใบหน้าที่เละๆช้ำๆช้ำเลือดช้ำหนองกันทุกคน ดนในตอนนั้นตกใจไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ อยู่ดีๆทำไมมันถึงได้กลายเป็นแบบนี้ แม้ในใจลึกๆของเขานั้น ก็คิดอยู่แล้วล่ะครับว่าคนที่ได้เห็นอยู่นี้อาจจะไม่ใช่คน แล้วเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ตัวเองถึงได้มามองเห็นพวกเขาเหล่านี้ได้ และเมื่อได้เห็นว่าทุกสายตาที่จับจ้องมองตัวเองอยู่เป็นผี ดนก็รีบที่จะวิ่งเพื่อหาทางออก แม้ว่าจะมีผู้คนมายืนขวางทางออกอยู่มากมายก็ตาม เขาได้แต่อธิษฐานในใจบอกพ่อแม่ไปว่า ช่วยลูกให้ออกไปจากสถานีอนามัยเฮียนแห่งนี้ด้วย ลูกยังไม่อยากตาย เขาเข้าใจในสิ่งที่นักร้องบนเวทีพูดชวนแล้ว คงอยากจะชวนให้เขามาตายเป็นเพื่อน เพื่อที่จะได้มาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนั้น พ่อแม่ของดน ก็คอยที่จะวิ่งบอกหาทางออกให้ลูกชายอยู่ตลอด เพียงแต่ว่าผีเหล่านั้น ก็พากันมาเดินขัดขวางบางทาง ไม่ให้เขาได้เห็นทางออกได้ ทันใดนั้นดนกลับนึกขึ้นมาได้นะครับว่าคอของตัวเองในตอนนี้ มีสร้อยพระได้ห้อยอยู่นี่นะ ก็เลยได้เอาออกมาจากในเสื้อ พร้อมกับอธิษฐานจิตออกไป หลวงปู่ช่วยผมให้ออกไปจากที่นี้ด้วยเถิด เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปทำบุญ พอเขาได้อธิษฐานจบ มันกลับได้มีแสงสว่างวาบขึ้นมาไปทั่วสถานีอนามัยแห่งนั้น คราวนี้คนที่เคยได้มาขวางหน้าเขา กลับได้พากันหายไปจนหมดสิ้น ดนหันซ้ายมองขวา ก็ไม่เห็นจะมีใครเลยสักคนเดียว สถานีอนามัยแห่งนี้ว่างเปล่า ถูกความมืดของค่ำคืนปกคลุมไปทั่วบริเวณ มีแค่ไฟดวงเดียวเปิดสว่างอยู่หน้าอาคาร ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆทั้งสิ้น ดนไม่รู้เหมือนกันครับว่าตัวเอง ได้เจออยู่กับอะไรกันแน่ ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ เมื่อตั้งสติได้ ก็รีบเดินออกไปจากสถานีอนามัย แต่มันกลับได้มีเสียงคนพูดขึ้นมาอยู่ครั้ง มาอยู่ด้วยกันเถอะ เขารีบหันควับไปมองตามเสียงที่ได้ยินนั้น กลับได้เห็นผู้ชายคนที่ดึงแขนของเขาเข้าไปยืนอยู่ เพียงแต่ว่าสภาพของผู้ชายคนนั้นในตอนนี้ มันกลับมีแต่เลือด เนื้อตัวขาดวิ่นแขนหักห้อยตรงเตงลงมาข้างตัว เห็นแบบนั้น ดนก็เลยได้รีบวิ่งออกไปจากสถานีอนามัย แบบไม่คิดชีวิต แล้วด้วยความตกอกตกใจขาดสติ มันก็เลยทำให้เขานั้นวิ่งสะดุดขาของตัวเอง จนได้ไปชนกับจักรยานที่ได้จอดเอาไว้หน้าทางเข้า ทุกอย่างตรงหน้าของเขาในตอนนั้น มันก็เลยได้ดับมืดไปหมด ดนนึกกลับเป็นลมหมดสติไปเลย ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นลมหมดสติไปนานแค่ไหน ดนรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพราะมีคนมาเขย่าตัวเรียกปลุก พอได้ลืมตาขึ้นมา กลับได้เห็นเป็นป้าคนหนึ่งที่มีบ้านอยู่ใกล้กับสถานีอนามัยแห่งนี้ ที่เขาได้รู้จักเป็นอย่างดี ป้าคนนั้นได้ถามขึ้นมาว่า เป็นอะไรมากหรือเปล่าดน เห็นปั่นจักรยานมาดีๆ กลับได้มาล้มลงอยู่หน้าสถานีอนามัยแบบนี้ แล้วก็ไม่เห็นลุกขึ้นมาเลยสักที จนป้าได้เดินออกมาดูเนี่ยกลัวว่าจะเป็นอะไรมาก เมื่อป้าได้ถามออกมาแบบนั้น มันก็ยิ่งทำให้ดนนั้นงงเข้าไปใหญ่เลยล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองกันวันเนี่ย แล้วสิ่งที่เขาได้เห็นในสถานีอนามัยทั้งหลายแห่งนี้ล่ะ มันคืออะไร เขาได้เห็นผีจริงๆ หรือว่ามันเป็นแค่ความฝัน ที่เขาได้ปั่นจักรยาน มาถึงหน้าสถานีอนามัยแห่งนี้ กลับได้ล้มลง แล้วก็เป็นลมหมดสติไปอย่างนั้นเหรอ ยิ่งคิดก็ยิ่งงง แต่ดนก็ไม่สามารถที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองได้อยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะมันคงไม่มีใครที่จะมาตอบกับเขาได้ หลังจากที่เขาได้ฟื้นสติขึ้นมาแล้ว ดนก็เลยเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอให้กับป้าคนนั้นได้ฟัง ป้าคนนั้นก็ถึงกับตบแขนของเขาอย่างดัง ก่อนที่จะพูดออกมาว่า โอ้ย มันไม่แปลกหรอก ก็ก่อนที่จะกลายเป็นสถานีอนามัยแห่งนี้นั้น มันไม่เคยได้เป็นป่าช้าเก่ามาก่อนนะสิ เมื่อสมัยเกือบห้าสิบปีที่แล้ว ตอนที่ป้ายังเป็นเด็กๆนะ ป้าจำได้ดีเลยล่ะ เพราะป้าก็เคยได้ถูกผีที่ป่าช้าแห่งนี้หลอกอยู่เป็นประจำ พอความเจริญเข้ามา ป่าช้าแห่งนี้ก็เลยได้ถูกถอนออกไป กลายเป็นที่สาธารณะ เขาก็เลยได้เอามาสร้างเป็นสถานีอนามัยประจำตำบลนั่นเอง ได้รู้แบบนั้น มันก็ทำเอาดนถึงกับขนลุกขึ้นมาอีกครั้งครับ ใครจะรู้ล่ะครับว่าใครจะรู้ล่ะว่า สถานีอนามัยแห่งนี้ มันจะเคยได้เป็นป่าช้าเก่ามาก่อน เขาก็เลยได้รีบปั่นจักรยานกลับบ้านของตัวเองไป ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ตอนเที่ยงวันนู่นเลย ดนก็ไปหาซื้อสังฆทาน เพื่อมาทำบุญกับหลวงตาที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพ่อแม่ของตัวเอง และให้บรรดาผีต่างๆเหล่านั้น เขาได้แต่คิดนะครับว่า ถ้าพ่อแม่ของเขาไม่ได้มาช่วยจะเป็นยังไง จะตายตามผีพวกเหล่านั้นจริงๆหรือเปล่า ซึ่งมันก็ยังคงเป็นปริศนา ที่หาคำตอบไม่ได้อยู่ดี จริงไหมล่ะครับคุณผู้ฟัง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด